สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมออฟ TP-AUTO นะครับ วันนี้นะครับผมได้รถบ้านนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ ต้องบอกว่ารถตัวนี้เป็นรถที่ผู้คนนะครับ หาเอามาใช้งานจำนวนมากนะครับ ก็นานๆได้มาทีหนึ่งนะครับ กับเจ้า Isuzu ที เอฟ อาร์ SLX นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้า เป็นรุ่นท็อปของ Isuzu เขานะครับ เป็นตัวท็อปของ ทีเอฟอาร์ นะครับสภาพตรงนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนะครับ รักษารถได้ดีมากนะครับนะรถผ่านไปเอ่อน่าจะ สามสิบ ปีแล้วมั้งครับ รถปี สามเก้า นะครับ เกือบ สามสิบ ปีนะครับ เกือบ สามสิบ ปี รถอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดีมากๆเลยนะครับ ใครที่หารถรุ่นนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ กับรายละเอียดต่างๆนะครับผมนะก่อนอื่นนะครับ ใครที่มองหารถมือสองอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่มาใหม่นะครับนะเดี๋ยวผมหารถสภาพดีๆ มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ มาครับ มาดูกันครับ สภาพรถคันนี้เป็นอย่างไรบ้างมาครับนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของเดียวเลยนะครับ เป็นเจ้า Isuzu ที เอฟ อาร์ นะครับ SLX นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า เป็นพวงมาลัย power นะครับ รถคันนี้เจ้าของดูแลดีมากนะครับ สภาพโดยทั่วไปนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดนะครับผมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดแล้วก็จุดตำหนิต่างๆนะครับ รถคันนี้รถปี สองห้าสามเก้า นะครับ ปี สองห้าสามเก้า เป็นรุ่นที่เป็นตัว SLX ออกมานะครับผม ที่เขาเรียกกันเป็นโฉมหน้าหนูนะครับ เป็นโฉมหน้าหนูกระจังแบบนี้นะครับผม มาเรามาดูเลยครับนะ สภาพทั่วไปของรถคันนี้นะครับ เริ่มจากกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าก็มีรอยสะเก็ดหินตามการใช้งานนะครับ รอยบุบบีบนิดหน่อยนะครับ หน้าเดิมเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ ในช่วงตอนท้ายนะครับนะ ดูผิวพรรณด้านนอกก่อนนะครับผมสะเก็ดหินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รถเอามายังไม่ทำอะไรนะครับ ผมเอามาล้างนะครับ เอามาล้างแล้วก็อยากให้ทุกท่านที่กำลังอยากได้รถตัวนี้อยู่นะครับ ได้ดูกันเร็วๆนะครับนะนะครับ แก้มบางนะครับ เดิมบาง เดิมบาง ภาษีนู่นเลยครับ ปีหน้าเลยนะครับ มีนาหกเจ็ดนะครับผม เดิมบางเส้นข้างครบนะครับ เส้นข้างยางดำตัวนี้ครบนะครับ นี่บางๆนะครับ บางๆหลังคาสวยๆนะครับ เงาเงาวับๆนะครับ มาดูข้างในครับ มาดูข้างในดูเจ้าของเขาเขารักษานะครับนะแผงประตูนะครับ นี่ไม่มีรอยเลอะเลยนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าด้านนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ ใช้ได้ด้านนู้นนะครับ ด้านคนขับนะ เบาะนี้สวยกิ๊บนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเป็นลายพรมนะครับ สมัยก่อนตัวท็อปก็จะเป็นเบาะผ้า ตัวธรรมดาจะเป็นเบาะหนังนะครับนะ ด้านแคปนะครับ แคปสวยนะครับ รถคันนี้ใช้คนเดียวเลยครับ ใช้คนเดียว ใช้คนเดียว เจ้าของเดียวนะครับ เขาไม่มีลูกด้วยนะครับ นะครับ ใช้กันกับเมีย เมียก็ไม่ค่อยได้นั่งครับ ส่วนมากก็จะไปคนเดียวนะครับ นะครับ ช่องแอร์ต่างๆ นี่ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ล้มนะครับ ไม่ล้ม นะครับ นะครับ สภาพดีมากนะครับภายในนะ เดี๋ยวพาไปดูภายนอกก่อนนะครับ ตัวนี้โลโก้สติกเกอร์นะครับ SLX ตัวนี้มีครบนะครับ เป็น Super Luxury นะครับ โมเดล Limited Edition นะครับ สติกเกอร์มีครบหมดเลยนะครับ นะครับ ฟังเสียงนะครับ นะฮะ รถเดิมบางนะครับ รถเดิมบาง ยางยังดีนะครับ ยางยังดี ยางยังดี ยางปีอะไรวะ ยางปียี่สิบนะครับ นะครับ ยางปียี่สิบ ยางยังดีอยู่ ยางสองสามปีนะครับ สติกเกอร์โอเคตรงนี้ยังอยู่นะครับ บ่งบอกความเดิมนะครับ สีสันก็เคยเก็บมาแล้วล่ะครับ รถปีนี้นะครับ ถ้าเป็นสีเดิมน่าจะซีดไปแล้ว เขาก็เอาไปเก็บนะครับ เก็บสีริ้วรอยนะครับ ความเดิมยังอยู่ทั้งหมดนะครับ ฝาท้ายนะครับ สวยนะครับ มือเปิดล็อกนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ เนี่ยเปิดง่ายๆนะครับลอนกระบะนะครับลอนกระบะดูดิครับ ลอนกระบะสวยมากนะครับ ใช้งานเบามากนะครับรถคันนี้ ผมอยากเชื่อเลยรักษารถ ไว้ยังไงนะครับ ให้ให้ได้สภาพแบบนี้นะครับ ครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ชายนะครับ ชายลอนนะครับ ด้านขวานะครับ นะครับ เม็ดอาร์คอ่าจะหายไปหน่อยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ หน่อยนึงนี่ครับ ที่เห็นสีโป๊อยู่ อ่าจะมีเก็บสีตรงส่วนด้านนี้นะครับ กับด้านล่างตรงนี้หน่อยเดียวนะครับ ด้านในนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ใช่ นะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียว นะครับ ล็อก อ่า ล็อกง่ายๆเลยครับ ชายท้ายนะครับ สวยนะครับ สวยเลยนะครับ มาดูของฝั่งของขวารถนะครับ อ่า รอยแผลก็จะมีในส่วนตรงนี้ อ่า โดนเบียดมาหน่อยนึงนะครับ ยุบเข้าไป นิดนึง นะครับ นะ ครับ ตัวถังยังบางๆอยู่เลยนะครับ ตัวถังยังบางๆอยู่ เส้นขอบพวกนี้ของเดิมนะครับ ของเดิมเลยครับ ของเดิม เดิม เดิมหมดนะครับ นี่ อ่า แคปฝั่งนี้ก็จะเก็บมานะครับ มีเม็ดสีขึ้นมา เป็นผื่นมาหน่อยนึง ในแคปฝั่งนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเก็บสีมาครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้อาจจะไม่บางเหมือนฝั่งด้านซ้ายนะครับ มีเสียง อาจจะหนาๆนิดนึงฝั่งนี้นะครับ แต่แก้มบาง แก้มบางนะครับ นะมาดูภายในนะครับ ภายในนะครับพวงมาลัยสวย สวยเลยนะครับพวงมาลัยสวย พวงมาลัยโหนกนะครับพวงมาลัยสวยโลโก้พวกนี้ก็ยังอยู่นะครับ เบาะนะครับ อาจจะมีขาดนิดนึง ในส่วนตรงนี้นะฮะนะราคานะครับ ฟังไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวราคาผมบอก ตอนประมาณกลางกลางกลางคลิปนะครับเดี๋ยวบอกราคานะครับ กระจกไฟฟ้านะครับนี่ครับ แผงพรมพวกนี้ นะครับ ยังสวยอยู่นะครับ สติกเกอร์แผงประตูสวยเลยนะครับ เรามาดูกระจกไฟฟ้าดูนะครับ ทดสอบกระจกไฟฟ้าดู นะครับ ยังขึ้นลงได้นะครับ อาจจะมีติดๆนะครับ ไฟฟ้านะอ่าติดๆนะครับ ไมล์ตัวนี้นะครับ อาจจะวิ่งเยอะหน่อยนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ รถเก่านะครับ ไมล์วิ่งหกแสนเครื่องยังนิ่งแน่นอน เครื่องยังดียังฟิตดีแน่นอนครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงดูนะครับ แอร์ต่างๆนี่ครับ ปุ่มหมุนอะไรใช้ได้ครบวิทยุนะครับ วิทยุยังเป็นเทปนะครับ นะครับเจ้าของรักษาดีมากๆเลยคันนี้นะครับใครได้ไปนะครับ นี่ครับกรพวกนี้ไม่เคยแกะเคยขันนะครับ ครับสันคมพวกนี้ นี่ครับ เดิมๆมาดูห้องเครื่องครับ อ่าหน้าเดิมไหมมาดู มาดูหน้าเดิมไหมนะครับ ไม่เคยชนแน่นอนครับคันนี้ นะ นี่ครับมาดูคานหน้าก่อนเลยนะครับคานหน้าเม็ดอาร์คชัดเจนมากนะครับน็อตแก้มพวกนี้ไม่เคยแกะเลย ไม่เคยแกะเคยขันเลยครับ เดิมแน่นอนนะครับ คานนะครับเม็ดอาร์คด้วยครับ ชัดเจนมากสมัยก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเพจนะครับ เพจหมุดดำ นะครับหมุดดำนะครับ สังเกตหมุดดำนะครับ นี่ครับดูเม็ดอาร์คเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดพวกนี้ ถ้ารถชนมาเม็ดอาร์คพวกนี้หายหมดนะครับโดนสีโป๊กบหมดนะครับ แก้มฝั่งซ้ายนะครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยแกะนะครับซอกซุ้มมุมเดิมเป็นพวงมาลัย power น็อตฝากระโปรงยังไม่แกะเลยครับนี่แหละครับที่เขาบอกว่า รถเดิมน็อตไม่ขยับนะครับน็อตไม่ขยับ นี่ครับ เน้นฝากระโปรงเพราะอะไรใช่ไหมครับ ฝากระโปรงไม่แกะหนึ่งละเครื่องไม่เคยทำนะครับ สองนะครับรถไม่เคยชนมานะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะ นะครับ เวลาทำเครื่องก็ต้องยกฝากระโปรงนะครับ นะเวลาเคาะฝากระโปรงก็ต้องเอาฝากระโปรงออกไปนะครับ ชนมานะครับนะ ซุ้มซอกซุ้มมุมเดิมฝั่งนี้เหมือนกันนะครับเป็นเครื่อง Isuzu เก้าสิบแรงม้านะครับเป็นเครื่อง Direct Injection เก้าสิบแรงม้าตัวนี้นะครับ มามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ นะครับ นะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ นิ่มๆเลยไม่มีเสียงเกกอะไรเลยครับ มาดูหม้อน้ำกันก่อน นะครับ อ่ารถอาจจะมีความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเปิดแง้ม แง้มก่อนนะครับ แง้มให้ดูนะครับ ฟังความร้อนนะครับ ผมวิ่งมาไกลนะครับ ต้องแง้มแง้มแรงดันออกก่อน นิดนึง อ่ะ ครับ นะครับ แล้วน้ำมาน้ำนิ่งๆนะครับไม่มีฟองนะครับ ฝาสูบนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ นะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนนะครับ มามาฟังราคากันดีกว่านะครับคันนี้นะ ครับ รถคันนี้นะครับกับเจ้า Isuzu ปีสามเก้าหน้าหนูนะครับ SLX นะครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับ ผม เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาสภาพนี้ไปเลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสภาพนี้หายากมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจก็โทรกันเข้ามานะครับศูนย์ เก้า สี่นะครับ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สองนะครับเบอร์ผมโดยตรงนะครับ ดูรถได้ที่ตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ใครที่อยู่ใกล้อยากสะดวกมาดูสภาพตัวจริงนะครับก็โทรถามสอบถามทาง สอบถามเส้นทางได้เลยนะครับนะ ผมอยู่ไม่ไกลนะครับจากมิตรภาพนะครับแยกมิตรภาพมาประมาณสักห้าหกโลนะครับ เส้นสามแยกท่าพระจะไปอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดสารคามนะครับ นะครับ มาเรามาทดลองขับกันนิดนึงก็ได้ครับ อ่ามาดูอัตราเร่ง นะครับ ดูอัตราเร่งดูการขับหน่อยนิดนิดนึง นะครับมาทดลอง ครับมาทดลองวิ่งกันหน่อยนะครับนะ ก่อนจะไปทดลองวิ่งลืมให้ดูนะครับ มีเล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ นี่รถมือเดียวนะครับ รถมือเดียว รถมือเดียวไม่มี ไม่มีเจ้าอื่นเลยนะครับ นี่ย้ายมาจาก จังหวัดลำปาง แค่นั้นเองนะครับ เจ้าเดียวมือเดียวเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นแอร์เย็นนะครับ ชั่วโมงนี้แอร์ไม่เย็นไม่ได้นะครับขับรถไม่ได้แน่นอน นะครับมาครับอาอาจจะมีวัดรอบนะครับที่มันเพี้ยนๆไปอาจจะขึ้นสูงนะครับ ความเร็วนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับเกจน้ำมันเกจความร้อนนะครับ แล้วก็แรงดันน้ำมันเครื่องพวกนี้ก็ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ สิบสองโวลต์สิบสี่โวลต์ประมาณนี้ นะครับมาครับ มาทดลองขับกันดู อัตราเร่งดีนะครับคันนี้ไม่อืดด้วย ปกติแล้วธรรมดาของ ทีเอฟอาร์ เขาจะอืดนิดๆนะครับเพราะว่าเขาประหยัดน้ำมัน นะครับ ตัวนี้เร่งดีนะครับ เร่งดีขับดี วิ่งออกว่างั้นนะครับ เขาบอกว่าวิ่งออก ขับดีเร่งแซงได้นะครับ ไม่ติดอืด นะครับแป๊บเดียวเกียร์สี่ผมขึ้นเก้าสิบแล้ว นะครับ วิ่งร้อยได้สบายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกียร์ห้านะครับวิ่งร้อยนะครับ ช่วงล่างนะครับดูช่วงล่าง ดูพวงมาลัยครับตอนนี้ปล่อยมา แน่นๆนะครับ นะครับไม่เหวี่ยงไม่สะบัดด้วยครับ อ่า ครับใครได้ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเขารักษาดีไว้ รักษารถคันนี้ไว้ดีมากนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปกับคันนี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็โทรกันเข้ามาแล้วกันนะครับ กับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง นะครับเบอร์ผมไว้ละเอาไว้ด้านล่างจอนะครับ นานๆมารีวิวทีนะครับ เอารถดีๆมาให้ได้ดูกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ